อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจัดงานประเพณีแซนโฎนตาสารทเดือนสิบ เก้าร้อยแปดสิบหก ปี แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พญาไกรภักดีศรีนครลำดวนตากระจะ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดและพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษ งานรำลึกพญาไกรภักดี ประเพณีแซนโฎนตาบูชาหลักเมือง หรือเรื่องกล้วยแสนหวี สารทเดือนสิบ เก้าร้อยแปดสิบหก ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชาวอำเภอขุขันธ์ร่วมพิธีอย่างคับคั่ง นายพงธรจันทร์สวัสดิ์ในอำเภอขุขันธ์ให้การต้อนรับโดยมีนายสืบสวัสดิ์สืบสายพรมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองขุขันธ์กล่าวรายงาน โดยก่อนพิธีเปิดผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมในขบวนแห่เกียรติยศงานรำลึกพญาไกรภักดีด้วย นายสืบสวัสดิ์สืบสายพรมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองขุขันธ์กล่าวว่าอำเภอขุขันธ์เป็นอำเภอเก่าแก่ ตั้งมากว่า เก้าร้อยแปดสิบหก ปี มีคนไทยเชื้อสายหลายกลุ่มร่วมกัน เช่น เขมร ลาว กรุย และเยอ ปัจจุบันมี ยี่สิบสอง ตำบล สองร้อยเจ็ดสิบหก หมู่บ้าน ประชากรประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเศษ มีประเพณีที่สำคัญคือประเพณีแซนโฎนตา ซึ่งจัดขึ้นในช่วงแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ เป็นประเพณีเซ่นไหว้บรรพบุรุษเชื้อสายเขมร ดั้งเดิมจะประกอบพิธีเฉพาะในครอบครัวและชุมชน ซึ่งอาจขาดการเชื่อมโยงสู่คนรุ่นใหม่ ดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมประเพณีอันดีงามให้แพร่หลาย ที่ประชุมภาคส่วนต่างๆของอำเภอขุขันธ์จึงมีมติร่วมกันกำหนดจัดงานประเพณีระดับอำเภอขึ้น และได้จัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทางอำเภอขุขันธ์ก็ได้มีการมอบหมายให้ทางเทศบาลตำบลเมืองขุขันธ์เป็นฝ่ายเลขานุการในการจัดงาน ทั้งนี้เพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมการประกอบพิธีกรรมเซ่นไหว้บรรพบุรุษตามความเชื่อที่แสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ และเพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีของชาวอำเภอขุขันธ์ตลอดจนการใช้ประเพณีให้เป็นสายใยผูกพันในครอบครัว รวมถึงการพัฒนาท้องถิ่นในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว เปิดประตูให้สาธารณชนทั่วไปได้มีโอกาสเรียนรู้โดยใช้มิติทางวัฒนธรรมเป็นสื่อ การจัดงานครั้งนี้ได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆประกอบไปด้วยพิธีเซ่นไหว้ศาลหลักเมืองพิธีเซ่นไหว้ศาลพระภูมิพิธีเซ่นไหว้อนุสาวรีย์พระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนตากระจะ การแสดงลุ่มน้ำเมืองขุขันธ์จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง ยี่สิบสาม แห่งในอำเภอขุขันธ์ การแสดงอัปสราการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานใต้ การแสดงโขนขุขันธ์การประกวดกล้วยไม้เมืองขุขันธ์การประกวดผ้าไหมและเสื้อแสว การประกวดขบวนแห่การประกวดสำรับเครื่องเส้นไหว้และการแสดงแสงสีเสียงประวัติศาสตร์เมืองขุขันธ์ ชัดชัยพรหมมาศ วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน